รู้ไหมคะว่าสายฉีดชำระหรือว่าที่ฉีดก้นเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นที่ประเทศไทยเป็นที่แรกนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีแค่ในประเทศไทยที่เดียวด้วย เดี๋ยวเราจะมาฟังกันนะคะว่าจุดเริ่มต้นของที่ฉีดก้นเนี่ยมันเริ่มต้นมาจากอะไรคะทำไมถึงดังไปทั่วโลกแบบนี้ EP นี้นะคะเราจะพาทุกคนมาย้อนเวลากันค่ะว่าตัวที่ฉีดก้นมันมีที่มาที่ไปหรือว่าจุดเริ่มต้นยังไงนะคะ ถ้าเราย้อนกลับไปในสมัยก่อนเนาะตัวที่ฉีดก้นเองเนี่ยก็มีจุดเริ่มต้นคล้ายๆกับสิ่งประดิษฐ์อันอื่นๆเลยนะคะ ก็คือมีจุดเริ่มต้นมาจากวัฒนธรรม และก็การใช้ชีวิตของคนในแต่ละพื้นที่ค่ะโดยตัวที่ฉีดก้นนะคะ เกิดขึ้นมาเพื่อทดแทนแหล่งจ่ายน้ำแบบดั้งเดิมค่ะไม่ว่าจะเป็นพวกถังน้ำถังเก็บน้ำหรือว่าอ่างล้างก้นเองก็ตามค่ะ โดยในหลาย ๆ เว็บไซต์นะคะ ก็ได้พูดถึงประวัติของสายฉีดก้นเอาไว้ค่ะ ว่าเริ่มต้นมาจากชาวมุสลิมนะคะ ที่อาศัยอยู่ในแถบตะวันออกกลางและเอเชียใต้ค่ะ ซึ่งชาวมุสลิมนะคะเขาก็มีความเชื่อเรื่องของพิธีกรรมเนาะที่จะต้องทำให้ร่างกายของเขาเนี่ยสะอาดอยู่ตลอดเวลาค่ะ ดังนั้นก่อนจะเข้าพิธีกรรมก็ต้องมีการชำระล้างร่างกายให้สะอาดอยู่เสมอนะคะ ดังนั้นน้ำเนี่ยก็จะเป็นสิ่งสำคัญเป็นปัจจัยสำคัญมากๆเลยแหละในการใช้ชีวิตของพวกเขาค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นชาวมุสลิมก็ไม่ใช่คนที่ตั้งต้นไอเดียตั้งแต่แรกนะคะ เพราะว่าถ้าเราต้องมาย้อนเรื่องนี้กันจริงๆเนี่ยต้องย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยยุคที่มีการสร้างห้องน้ำเลยค่ะ หลังจากนั้นก็เริ่มเกิดเป็นชักโครกขึ้นมาหลังจากที่มีระบบการจ่ายน้ำนั่นเองค่ะจนช่วงปี 1710 นะคะ ที่ฝรั่งเศสเนี่ยเขาก็ได้คิดค้นอ่างล้างก้นที่เรียกว่าบิเดเนี่ยขึ้นมาค่ะ ซึ่งอ่างล้างก้นให้นึกภาพง่ายๆเนี่ยก็เหมือนอ่างล้างมือที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เลยนะคะ มีลักษณะที่ใกล้เคียงกันค่ะ ซึ่งการใช้งานก็ง่ายๆเลยค่ะ ก็คือพอเราปลดทุกข์จากที่หนึ่งก็ย้ายตัวเองไปที่อ่างล้างก้นอีกที่หนึ่งนะคะ สลับกันไปแบบนี้ค่ะ และหลังจากนั้นที่มีการเกิดบิเดขึ้นมาเนี่ยในประเทศอื่นก็เริ่มมีวิวัฒนาการเปลี่ยนไปเรื่อยๆจากไอเดียตั้งต้นเหล่านี้ค่ะ และแน่นอนชาวมุสลิมก็เลยได้คิดค้นตัวสายฉีดก้นนี้ขึ้นมาแทนอ่างล้างก้นนั่นเองค่ะ ซึ่งสายฉีดก้นที่ชาวมุสลิมได้คิดค้นนะคะ ก็มีลักษณะคล้ายๆกับสายฉีดก้นที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้แหละ ก็คือลักษณะมันเหมือนมีหลักการมาจากตัวฝักบัวที่เราใช้อาบน้ำนะคะทุกคนแล้วก็ดัดแปลงมาเป็นสายฉีดก้นค่ะ ถ้าให้นึกถึงลักษณะของวัฒนธรรมการแต่งกายของชาวมุสลิมชาวอินเดียเนาะทุกคนจะมีเสื้อผ้าที่ค่อนข้างยาวใช่ไหมดังนั้นการที่เขาจะใส่นุ่งผ้ายาวๆอะไรเนี่ยไปใช้อ่างล้างก้นมันก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกนะคะ ดังนั้นสายฉีดก้นก็เลยตอบโจทย์กับการใช้ชีวิตแล้วก็วัฒนธรรมของชาวมุสลิมมากกว่าค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ตัวสายฉีดก้นนี้ก็ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในประเทศโลกอาหรับค่ะ แล้วก็เริ่มแพร่หลายไปในแถบอื่นๆเพิ่มมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็หลายประเทศในเขตร้อน รวมถึงประเทศอย่างฟินแลนด์และเอสโตเนียก็มีสายฉีดชำระในการใช้งานด้วยเช่นเดียวกันค่ะส่วนในประเทศไทยนะคะ จากข้อมูลของเว็บไซต์แบรนด์เคสเนี่ยเขาได้ระบุเอาไว้ค่ะว่ามีข้อมูลชุดหนึ่งที่บอกว่าประเทศไทยนะคะมีสายฉีดก้นอันแรกเนี่ยเริ่มต้นมาจากบริษัทที่ชื่อว่าแฮงค่ะ โดยแฮงเนี่ยได้ออกตัวสายฉีดก้นรุ่นแรกขึ้นมานะคะ ในปีพ.ศ.
2515 ค่ะ คิดค้นพัฒนาและออกแบบนะคะ โดยคุณณรงค์กูลมงคลรัตน์ค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าของห้างหุ้นส่วนจำกัดณรงค์โลหะกิจค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะก็ใช้ชื่อว่าบริษัท NL Sanitary Fitting จำกัดค่ะ โดยแบรนด์แฮงเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นผู้บุกเบิกตลาดการจัดจำหน่ายเนาะตัวที่ฉีดก้นแล้วก็แพร่หลายออกไปทั่วโลกเลยค่ะ และหลังจากนั้นก็ได้มีการออกแบบตัวผลิตภัณฑ์ตัวสายฉีดก้น OEM ต่างๆเนี่ยให้กับแบรนด์สุขภัณฑ์อีกหลาย ๆ แบรนด์เลยนะคะ ในเวลาต่อมาค่ะ จะเห็นได้ว่าสายฉีดชำระนะคะ ไม่ใช่สิ่งประดิษฐ์แรกที่เกิดขึ้นมาเป็นไอเดียตั้งต้นแรกเริ่มเลยนะคะ แต่ว่าก็เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่เข้ามาเปลี่ยนโลกเปลี่ยนการใช้ชีวิตของเราให้สะดวกสบายมากขึ้นเช่นเดียวกัน และก็ไม่แปลกใจเลยนะคะ ที่ชาวต่างชาติจะชื่นชอบสิ่งประดิษฐ์นี้มากจนถึงขั้นมาไทยแล้วต้องซื้อกลับไปที่ประเทศของตัวเองด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเบื้องหลังของสิ่งประดิษฐ์ที่ชื่อว่าสายฉีดก้นที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นั่นเองค่ะ ถ้าเกิดใครนะคะได้รู้จักกับนวัตกรรมที่เปลี่ยนโลกหรือสิ่งประดิษฐ์ที่เปลี่ยนโลกแบบนี้ได้อีกนะคะ ก็สามารถมาแชร์มาพูดคุยกันที่คอมเมนต์นี้ได้เลยค่ะฝากทุกคนนะคะ ติดตามรายการสิ่งประดิษฐ์คิดได้นะคะ ในทุกช่องทางของ Creative Talk เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook หรือว่า YouTube Channel ค่ะฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้กันไปด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะคะ